สบายดีสบายดีทุกคนทางช่องบ่าว รอน Channel สบายดีเด้อทุกคน อันนี้คือรถอาหารเนาะทุกคนเนาะ รถสำหรับ ขนบรรทุก อาหารเพื่อมา สนองอาหารให้ ไก่ในฟาร์มทุกคน สิบล้อพ่วงทุกคน ขออนุญาตเด้อขออนุญาตผู้ประกอบการเนาะ มาจอด standby ไว้สงสัยเพิ่นลงอาหาร แล้วแล้วก็ มาจอด standby ไว้รอไปเอาคิวต่อไปทุกคน แต่ละเที่ยวแต่ละเที่ยวเขาเจ้าจะ มีพนักงานขับรถ โดยเฉพาะรถอยู่ในฟาร์มเองพี่น้อง รถพ่วง โอเค สบายดีเด้อทุกคนเด้อตื่นเช้าขึ้นมากัน หน้าตาก็สวยแหละสวยแต่ดึกเพราะว่าเขาตื่นแต่ดึก ตื่นแต่ตีสี่ มา ไปนะทุกคนเลย ไปหลังสวนคือเก่าไปหลังเหล่าคือเก่าทุกคน ไปอัน หดมักพริกปลูกมักพริกมะเขือไว้หลังเหล่าเวลาว่างยามมื้อเช้า โอเค ไปต่อทุกคนไปต่อ อ่าเดี๋ยวเขาไปตักเอาอัน เอาเหล้าได้ปะ นี่นากว่าปะเอาเหล้านี่ดีกว่าพี่น้อง ตักเอาอัน ขี้ไก่หรือว่ามูลไก่ก่อน ตักไปใส่ ขี้ก่อนนะ อ่า โอเค อืมไอ้ประมาณไอเกตหลายทุกคนเลย งามไปยังกระดาษพี่น้องเลย อืม เอาไปใส่ผัก เพราะว่ามูลสัตว์เนาะเป็นพวกมูลไก่เนี่ยมันจะ เหี่ยวลงอีกกับที่เนาะ ประมาณในเหล้าก็สิมีกลิ่นแก๊สอาจจะน้อยพี่น้อง แม่นก็บ่ได้ใส่ โอเค ไก่เข้ามามันกระตกใจแตกหนี้เบิดเลย โอ้ย ไก่ ไปต่อ ตักปุรีเต็มถัง ช่วงยามมื้อเช้ากะ หลังจากว่าเฮาเวียก วางเวียกวางงานก็ไปดูแลสวนครัวพี่น้อง นี่แหละวิถีชีวิต คนไกลบ้านพี่น้องเอ้ย อ่า การทำงานโอ้ยพวกโรงอาหารคือเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดหกแท้เนาะผมกว่า เออ มีอาหารยาอยู่ โรงอาหารอย่างได้เฮ็ดเหี้ยแท้ ถังไซโล ถังไซโลทุกคน บรรจุอาหารถังหนึ่งก็ใส่ได้บรรจุแปดตันเก้าตันอยู่แล้ว ไป มาทางหลังอ่ะมีเสียงพัดลม เสียงพัดลม ดังดังคนข้างหลัง โอ้ยได้ยินจังเลย เสียงพัดลม นะมาหอดสวนแล้วทุกคนมาหอดสวนแล้ว ประมาณนี้แหละ อึ๊บ โอ้ย อืม ตักใส่ทีละหน่อย แห้งมันแห้งไว้ทุกคนดินทรายนี่มันจะแห้งไว้ เทื่อหดวันเว้นวัน มือเว้นมือมันเทื่อกะสิแห้งไว้ ตึ๊บ โอ้ยใส่บางๆพี่น้องโอ้ยใส่ ใส่หน้าลายกระยานเขา เขาเค็มเกินไป งามทุกคนพริก กำลังแตกยอด กำลังแตกยอดแตกใบ โอ้ย ห่างๆไปนะไกลๆรอบโคนเขาจะน้อย อึ๊บอืม อันนี้มะละกอกำลังสวยเลยทุกคน ใบกำลังผีใบกำลัง แตกใบฮะ งามงาม ผักเสียนก็มีพุ่นนะผักเสียนก็เกิดไปพุ่นนะ โรยบางๆให้เขา งานอดิเรกงานเสริมทุกนกเอ้ย ปลูกเพราะบริซื้อเขานี่แหละ ทำการคนเหมือนกัน ไป ตัดต่อว่าแล้ว โอเคก่อนเด้อทุกคนโอเคก่อนเดี๋ยวเปิดน้ำฮดนะบานเนี่ย เอโอเค นี่แหละทุกคนเอ้ยงานอดิเรก อ่ะ อันนี้ให้เบิ่งของแท้พี่น้องหน่อยหนึ่งใช่ไหม นี่ของแท้ เออ อืม อ่ะตะเวนขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ยแดดขึ้นแล้ว สวยแล้ว ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเอ้ยโอเคก่อนบานเนี่ย พบกันใหม่คลิปหน้าเด้ออย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้พี้น้องเอ้ย เพื่อเป็นผลกำลังใจในการทำคลิป เรียบร้อยแล้วบะจะเปิดน้ำใส่บะโอเคบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า โชคมันร่ำรวยสุขสุขคนเด้อขอมาหับชมก็ได้เนาะ โอเคโอเคบ๊ายบาย